โรงพยาบาลสามง่ามปลอดบุหรี่ ขยายเครือข่ายสู่ชุมชน คณะกรรมการปลอดบุหรี่และสุรา เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอสามง่าม ได้ดำเนินโครงการนี้ โดยเริ่มจาก โรงพยาบาลสามง่ามประกาศเป็นโรงพยาบาลปลอดบุหรี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขยายลงสู่ รพสต จำนวน สี่ แห่ง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สามารถดำเนินการได้ สาม แห่ง โดยการนำเสนอแนวคิดให้รพสต เป็นโรงพยาบาลปลอดบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน สี่ แห่ง ให้กับประธานเครือข่าย แต่งตั้งคณะกรรมการปลอดบุหรี่และสุรา เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอสามง่าม ประชุมโดยผสมผสานในการประชุมย่อย เช่นการประชุมประจำเดือนของเจ้าหน้าที่รพสต การประชุมผู้รับผิดชอบงานสุขภาพจิตและยาเสพติด วางแผนในการเตรียมบุคลากรที่จะเป็นแกนนำ สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่มีความรู้ ความเข้าใจในกระบวนการช่วยให้ผู้รับบริการเลิกบุหรี่อย่างจริงจัง มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือภายในหน่วยงาน การเอาชนะกลุ่มต่อต้าน ด้วยการเข้าไปชี้แจง และสังเกตแนวทางการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในรพสต ด้วยการกำหนดเกณฑ์การจัดตั้งรพสตปลอดบุหรี่ และมอบผ่านทางผู้รับผิดชอบงานบุหรี่ในระดับอำเภอ ซึ่งก็เป็นช่องทางการสื่อสารที่จะช่วยให้รพสต มีแนวทางที่จะใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงาน แต่ก็ยังไม่สามารถผลักดันได้ดีเท่ากับการลงไปเยี่ยมเยียน และใช้สัมพันธภาพในฐานะพี่เลี้ยงชี้เป็นรายประเด็น โดยการลงไปกับทีมแพทย์ คลินิกโรคเรื้อรัง เพื่อให้คำแนะนำการดำเนินงานเป็นรพสตปลอดบุหรี่ การเข้าไปสำรวจจุดเด่นของแต่ละรพสต เพื่อหาวิธีการที่จะช่วยให้รพสต รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก และเข้าไปช่วยเหลือส่วนขาดที่ทางรพสตร้องขอ ตั้งแต่สื่อความรู้ การเฝ้าระวังผู้รับบริการที่มาใช้บริการ การจัดมุมความรู้ การประชาสัมพันธ์ ที่จะเอื้อต่อการเผยแพร่ความรู้ การสร้างสิ่งแวดล้อมในการเป็นรพสตปลอดบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการสร้างเครือข่ายความร่วมมือภายนอกหน่วยงาน สำหรับเทศบาลตำบลสามง่าม ใช้การประสานงานผ่านทางผู้บริหารและผู้รับผิดชอบ โดยเสนอแนวทางการช่วยเหลือ เช่น การประกาศเป็นนโยบาย การให้ความรู้แก่บุคลากรในเทศบาล การบำบัดเชิงรุก การกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ และสำหรับในชุมชน เป็นการส่งผ่านจากโครงการค่ายลดละเลิกบุหรี่ บำบัดผู้ที่ต้องการเลิก มีกลุ่มแม่บ้านเข้าร่วม และการใช้แผนพัฒนาชุมชนในกลุ่มผู้นำชุมชน วิธีการดำเนินงานต่อเนื่องสู่ความยั่งยืนคือ ในสถานบริการเป็นการวางระบบ ห้า เอ สู่งานประจำให้ครอบคลุมทุกหน่วยบริการ การสร้างองค์ความรู้และการมีส่วนร่วมของเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพอย่างกว้างขวาง การสร้างการมีส่วนร่วมในผู้นำชุมชน ค้นหาต้นแบบสนับสนุนเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากระดับประเทศ จังหวัด อำเภอ สู่ชุมชน การขยายผลการดำเนินงาน โดยการขยายจำนวนหมู่บ้านให้มีความครอบคลุมในหนึ่งตำบล โดยใช้ชุมชนสองชุมชนเป็นต้นแบบ และมุ่งเน้นการป้องกันกลุ่มผู้สูบหน้าใหม่ โดยเฉพาะในเยาวชน และการวางระบบช่วยเลิกบุหรี่ในโรงเรียน ปัจจัยสนับสนุนความสำเร็จที่สำคัญมีดังนี้ หนึ่ง การมีส่วนร่วมจากผู้นำองค์กรผู้นำชุมชน สอง ทีมงานในทุกระดับเป็นตัวขับเคลื่อนในการดำเนินงาน สาม กระบวนการโดยเฉพาะสื่อต่างๆที่น่าสนใจ รวมทั้งผู้ให้การบำบัดที่สามารถถ่ายทอดโดยใช้หลักการ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ห้า ระดับ สี่ การใช้แผนพัฒนาชุมชนเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างชุมชนต้นแบบ ห้า การสร้างมาตรการทางสังคม ทั้งแบบเข้มงวดและแบบประนีประนอม หก การสนับสนุนอย่างเป็นระบบมีแบบแผนจาก Mega Project Manager ปัญหาอุปสรรค การแก้ปัญหาและข้อเสนอแนะ ด้านเจ้าหน้าที่ในระดับรพช รพสต โครงสร้างงานยาเสพติดไม่ชัดเจน ข้อเสนอแนะ คือกำหนดโครงสร้างและอัตรากำลัง ด้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยังขาดการมีส่วนร่วม ข้อเสนอแนะคือกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ในแผนงานป้องกันยาเสพติด ด้านชุมชน ผู้นำชุมชนส่วนใหญ่ไม่ให้ความสำคัญกับการควบคุมยาสูบ ข้อเสนอแนะคือควรใช้แผนพัฒนาชุมชนขับเคลื่อน และสร้างการเรียนรู้ผ่านเวทีการแลกเปลี่ยนในระดับประเทศจังหวัดอำเภอ บทเรียนที่ได้รับจากการทำงานครั้งนี้คือ สร้างการเข้าถึงและมีมิติของการดูแลภายใต้ข้อจำกัด ที่ผู้ปฏิบัติในระดับเครือข่ายสุขภาพต่างก็ปฏิเสธไม่ได้ แต่ทุกคนก็มีความพยายามที่จะช่วยลดพฤติกรรมเสี่ยงที่ส่งผลต่อภาวะแทรกซ้อนของโรคเรื้อรัง การสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อคุ้มครองผู้ไม่สูบบุหรี่ โดยเราในฐานะผู้ประสานงานมองเห็นวิธีการคิดวิธีการทำงานในระดับปฐมภูมิ และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชน บางครั้งเราทำงานแสนจะเหนื่อย แต่จากการได้ลงมาสัมผัสกับการทำงานในชุมชน จึงทำให้เรารู้ว่าถ้าเราเข้าใจชุมชน และสามารถดึงทุนทางสังคมของชุมชนนั้นๆ ออกมาเป็นพลังอย่างที่รพสตหนองสโหนก็สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ ความภาคภูมิใจในการได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลต้นแบบในครั้งนี้
ในฐานะผู้ปฏิบัติงานถือเป็นรางวัลที่ช่วยทำให้ตนเองมีพลัง และถือเป็นคุณค่าที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตนเอง และสร้างความเชื่อมั่นว่าความคิดเพียงลำพังไม่สามารถนำพาเราไปสู่การทำงานที่ดีกว่าได้ ถ้าเรามีเพื่อนร่วมทางร่วมคิด ทุกความคิดมีความหมาย เพราะเป็นการเรียนรู้ที่ทุกคนได้กำไรไม่มีขาดทุน ขอบคุณทุกเครือข่ายที่ทำให้เรามีวันนี้ค่ะ
ในฐานะหน่วยงานระดับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล ยอมรับว่าเป็นเกียรติและเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เห็นถึงศักยภาพ และความสามารถของเจ้าหน้าที่จากการดำเนินงานที่ผ่านมา เราได้ดึงศักยภาพและความสามารถของเจ้าหน้าที่ในการทำงานร่วมกับผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ซึ่งมีส่วนอย่างยิ่งในการผลักดัน ให้การควบคุมยาสูบในชุมชนสำเร็จอย่างมั่นคงและยั่งยืน
สำหรับผู้นำชุมชนคนที่หนึ่งกล่าวว่า หลายๆคนอาจจะคิดว่าการควบคุมยาสูบในชุมชนเป็นเพียงไฟไม่ฟาง เดี๋ยวก็ต้องมีรุ่นใหม่มาสูบแทน ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นเช่นนั้น แต่สิ่งที่เราได้รับในเวลานี้คือผลดีที่เกิดขึ้นโดยตรงกับครอบครัว และตัวเขาเองไปถึงครอบครัวที่เลิกบุหรี่ เขาเพียงแค่ต้องการทำในสิ่งที่เป็นรูปธรรม ณ เวลานี้เราได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ รู้สึกว่าตนเองมีประโยชน์กับชุมชน และยังคงที่จะเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆด้วย สำหรับผู้นำชุมชนคนที่สองกล่าวว่าสำหรับเขาแล้วการใช้มาตรการทางสังคมที่เข้มงวด ไม่ค่อยมีผู้นำคนใดจะนำมาใช้แต่เขาเชื่อในความถูกต้องและคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เขาได้มอบสิ่งที่ดีให้กับชุมชนและเขาขอขอบคุณลูกบ้านที่ให้การยอมรับและรับมอบสิ่งที่เขาคิดว่าดีและยังคงสานต่อต่อไปรู้สึกยินดีกับตัวเองที่มีคุณค่าสมกับที่ลูกบ้านให้ความไว้วางใจ ด้วยความตั้งใจจริงของทุกคนในครั้งนี้จะเป็นแนวทางที่ดีให้เยาวชนรุ่นหลังได้ก้าวเดินตามสู่อนาคตที่สดใสไร้ควันบุหรี่เพื่อสุขภาพที่ดีของชุมชน